หลักๆเนี่ยมีแค่2พรรคก็คือพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนะครับสิ่งที่จะถามคือ MOU ที่จะ Advance ขึ้นไปเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่จะลง MOU ร่วมกันครับไม่ได้จำกัดเฉพาะการจัดตั้งรัฐบาล ในส่วนที่พูดกันเมื่อสักครู่เราก็มีความกังวลในเรื่องของรัฐธรรมนูญที่ค่อนข้างที่จะบิดเบี้ยวนะครับรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยของปี 60 โดยทั่วไปทั้งฉบับก็ถือว่าพอใช้ได้แต่จะมีส่วนที่บรรจุไว้ในบทเฉพาะกาลครับ ที่บอกว่าให้สวสามารถจะมาเลือกนายกได้ในช่วง 5 ปีแรกทั้งฉบับเนี่ยบอกว่า ไม่ได้เลือกไม่ได้นะครับก็เป็นของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากพี่น้องประชาชนโดยตรง แต่ในบทเฉพาะกาลที่บอกให้สวซึ่งแต่งตั้งมาจากคสช.เนี่ยสามารถที่เลือกนายกรัฐมนตรีได้ ทำให้ในช่วง 5 ปีแรกเนี่ยกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยถูกบิดเบือนแล้วก็ผิดเพี้ยนไป ซึ่งถามจากพี่น้องประชาชนรวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านนักวิชาการทุกท่านก็บอกเลยว่าเจตนารมณ์ก็คือต้องการที่จะสืบทอดอำนาจ ของเผด็จการหรือของผู้ที่ก่อการรัฐประหารทีนี้ณเวลานี้ครับเรากำลังโดนดึงไปเล่นในเกมของผู้ที่ก่อการรัฐประหารก็คือเอาสวมาโหวต เรารวมเสียงกันได้300กว่าเสียงจะจัดตั้งรัฐบาลก็ยังต้องเล่นในเกมเขาอยู่นะครับวันนี้คือการแถลงลงนามข้อตกลงร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล เป็น MOU นะครับผมว่าสิ่งที่อยู่ในใจประชาชนเนี่ยเขาอยากที่จะมี Advanced MOU ในอนาคตอันใกล้ Advanced MOU นี่คือ MOU ที่ ยกระดับของประชาธิปไตยให้เข้มข้นอีกอย่างหนึ่งนะครับจริงๆผมอยากจะถามทั้ง8ท่านแต่ว่า เมื่อกี้ให้ตอบกันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเสียเวลาหลักๆเนี่ยมีแค่2พรรคก็คือพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนะครับสิ่งที่จะถามคือ MOU ที่จะ Advance ขึ้นไปเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ ที่พวกท่านนะฮะจะตอบทั้ง8คนก็ได้หรือจะตอบเฉพาะ2พรรคก็ได้ จะลง MOU ร่วมกันครับไม่ได้จำกัดเฉพาะการจัดตั้งรัฐบาล แต่ MOU ว่าในเมื่อท่านอยู่ในฝั่งฝ่ายค้านเดิมที่มีจุดยืนประชาธิปไตยที่มั่นคงแล้วเนี่ย ท่านจะเซ็น MOU แล้วบอกว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาล ทั้งสองท่านทั้งสองพรรคจะอยู่ด้วยกัน รวมถึงพรรคอื่นๆด้วยนะครับผมเชื่อว่าถ้าท่านจับมือกันแบบนี้เนี่ยการที่จะบิดโดยเอาสวมาเลือกแต่สภาล่างซึ่งจะมีแค่500คนจะต้องผ่านกฎหมายต่างๆเนี่ยท่านจับมือกันได้ประมาณ300คนเนี่ยเราจะดึงกลไกที่เผด็จการฝังไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมาเล่นในเกมประชาธิปไตยเพราะเขาจะรู้ว่าจะดึงยังไงก็ไม่สามารถที่จะผ่านกฎหมายได้และไม่สามารถจะบริหารประเทศได้ผมว่าทุกเรื่องอาจจะจบได้เร็วขึ้นครับมันจะเป็นการแสดงความชัดเจนนะครับก็อยากจะฝากถามทั้งสองท่านก็เป็นพรรคก้าวไกลตอบก่อนแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะครับในส่วนของสื่อครับเขาก็ได้ฝากมาอีกข้อหนึ่งนะมีฝากร้านด้วยบอกว่าท่านจะมีการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ เมื่อแก้แล้วเนี่ยก็จะมีการยุบสภาแล้วเลือกตั้ง หรือว่าท่านจะรอให้สภาหมดวาระแล้วค่อยเลือกตั้ง ซึ่งจากที่ฟังเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างจะกังวลว่ากลิ่นไอความเจริญเนี่ยมันจะอยู่แค่ไม่กี่ปีแล้วก็ยุบสภาเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ ซึ่งจะตอบหรือไม่ตอบก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาฝากร้านมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณศิธานะครับ เป็นไปได้ครับผมคิดว่า Advanced MOU นะครับที่ทำให้ระบบเป็นระบบนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องว่าการเข้าสู่อำนาจหรือการจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านแต่ว่าเรื่องระบบทั้งหมดที่เป็นการตัดตอนผลพวงจากการรัฐประหารอย่างชัดเจนคืนความเป็นปกติให้กับการเมืองไทยในเมื่อสภาล่างที่มาจากพี่น้องประชาชนรวมทั้งหมด25ล้านเสียงแล้วเลือกมาเป็นแบบนี้นะครับก็แต่ก็ควรที่จะสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วก็ควรที่จะลากให้กลับมาอยู่ในเกมของระบบประชาธิปไตยตามปกติหรือว่าต่างสื่อต่างชาติจะใช้คำว่า functioning democracy ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็คิดว่ามีความเป็นไปได้อยู่ครับในมุมของพรรคก้าวไกลนะครับสำหรับคำถามเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญผม ดู road map นะครับโดยให้คุณพริศได้ศึกษาดูผมว่ากระบวนการนะครับกว่าจะมีการเลือกตั้งสสรกว่าที่จะ ทำประชามติก่อนสสรและต้องถามประชามติอีกทั้งหมด4รอบทั้งหมดนะครับการทำงานทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ามันก็ใกล้เคียงกันกับอายุของรัฐบาลในช่วง4ปีนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีเหลื่อมกันบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวคงต้องให้ทางทีมงานได้ไปศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของ road map ระหว่างรัฐธรรมนูญใหม่กับการดำรงอยู่ของรัฐบาลใหม่ครับ เชิญคุณหมอชลน่านครับ
ครับขอบคุณครับ <coughs> ผมไม่อยากจะใช้คำว่า Advanced MOU นะเพราะว่าคำถาม ผู้ถามก็ อธิบายและก็ตอบคำถามอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว คือสิ่งที่เรายึดมั่นคือเราเชื่อมั่นเราเป็นฝ่ายประชาธิปไตย และเราได้รับเสียงสนับสนุนจากพี่น้องที่บ่งชัดนะครับว่าเป็นผู้ต้องการประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นภารกิจที่เรารับมอบจากประชาชนเนี่ยนะครับเราก็จะทำให้เป็นไปตามจุดประสงค์ของพี่น้องที่ต้องการประชาธิปไตย อะไรที่มันบิดเบี้ยวและผิดเพี้ยนอยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เราก็พยายามนะครับที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดจริงอยู่ครับสวชุดนี้บทเฉพาะการที่มีอยู่ก็หมดในปี 67 พฤษภา 67 ก็คืออีก1 ปี ถ้าเราสามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ทัน มันก็อยู่ในบทบัญญัติที่เราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับแต่เชื่อว่าเราคงจะเป็นการเริ่มการนะเพราะว่าประชามติเราเนี่ยเราบอกว่าพอเราเป็นรัฐบาลเราจะเริ่มทำประชามติ เพื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญและยกร่าง ทำประชามติเพื่อถามกับพี่น้องประชาชน นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องทำ ตามระยะเวลาและไทม์ไลน์มัน ก็ในสิ่งที่ท่านคาดหวังนะครับ เราเองก็มีคำตอบ ว่าเราจะยึดมั่นในตรงนี้ และพยายามทำรัฐธรรมนูญให้เป็นรัฐธรรมนูญของพี่น้องประชาชน เป็นรัฐธรรมนูญที่มีความสมดุลนะครับที่คำนึงถึง การมีส่วนร่วมนะครับ เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนเราก็มั่นใจตรงนั้นไอ้ความบิดเบี้ยวทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็เหมือนคำถามที่เกิดจากรัฐประหารมันควรจะยุติและจบไปได้นะครับยืนยันตรงนี้ครับ
ครับขออนุญาตอย่างนี้นะครับคือเดี๋ยวจะให้โอกาสสื่ออีกสัก สองคำถามวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับแล้วก็อยากจะให้สื่อมวลชนได้มีโอกาส ทำงานจนสิ้นความสงสัยเฉพาะวันนี้นะครับก็เมื่อกี้
ขออนุญาตครับ
มีทางคุณนี้ยกนะครับ
ขออนุญาตนี้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับแป๊บนึงครับคุณศิธารอแป๊บนึงนะครับทางนี้นะครับแล้วมีข้างหลังอีกขอแค่2คนนี้นะครับ
คุณพิธา
นะครับ
ยกนานแล้วครับไม่ได้ครับทางนี้ครับ
นายครับ
นี่ครับ
ขออนุญาตค่ะ
โอ้ขออนุญาตตรงนี้ยังไม่เห็นขออนุญาตให้เป็น 3 แล้วขอนะครับก็ถือว่าสนับสนุนการทำงานของสื่อมวลชนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับก็จะพยายามทำอย่างนั้นโอเคครับขอเชิญคุณศิธาก่อนนะครับแล้วก็คุณชูวิทย์ต่อครับ
คำถามนะครับ
ครับขออนุญาตครับตอนแรกก็จะไม่รับฝากร้านนะฮะบอกแล้วว่าเดี๋ยวกลัวจะไปตอบคำถามฝากร้านแล้วไม่ได้ตอบคำถามหลักของผมนะครับคำถามหลักของผมคือในระยะเวลาอันใกล้อาจจะเป็นอีก 2-3 วันหรือสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่พรรคร่วมทั้ง8พรรคจะมี Advanced MOU ร่วมกันในการเซ็นแล้วบอกว่าไม่ได้มุ่งที่จะเป็นรัฐบาลอย่างเดียวแต่คุณจะรักษาประชาธิปไตยให้ถูกต้องด้วยการที่คุณจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาลก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะเซ็น MOU ว่าฉันทามติของประชาชน 60 กว่าเปอร์เซ็นต์อยากให้คุณมาจัดตั้งเนี่ยถ้าไม่ได้คุณก็เป็นฝ่ายค้านร่วมกันทั้งหมดสิ่งที่ประชาชนเขากลัวเขากลัวสูตรไขว้ครับ เขากลัวสูตรไขว้แล้วมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แล้วพอมีโอกาสเกิดสูตรไขว้มันทำให้มีการวิ่งมีการสวจับกลุ่มพูดคุยกันอะไรอีกหน่อยอาจจะถึงขั้นแจกกล้วยแจกอะไรผมก็ไม่ทราบนี่คือสิ่งต้องการคำตอบเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทั้ง8พรรคได้ตอบแต่ว่าถ้าไม่ได้เนี่ยขอ2พรรคหลักเพราะว่า2พรรคหลักรวมกันก็ร่วม300คนแล้วเนี่ยก็จะมีประเด็นนะครับเมื่อกี้ ทางพรรคก้าวไกลได้ตอบคำถามหลักของผมแล้วนะครับว่าเป็นไปได้ก็อยากจะขอเจาะนิดนึงว่าขอทำให้เร็วๆได้ไหมกับ2ก็คือทางพรรคเพื่อไทยพี่หมอชลน่านก็อยากให้ช่วยแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ครับขอบคุณครับ
ก็อย่างที่ได้ตอบคุณศิธานะครับก็เป็นไปได้แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เดี๋ยวขอไปหารือภายในแล้วกันครับแต่ในมุมของพรรคก้าวไกลก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนรออยู่นะครับขอตอบอย่างนี้แล้วกันครับ